Okay, would you like?
Brother, I haven't had any food all day. Could I just have like an apple or a pear?
Apple.
I've got no money.
No apple. No money?
Yeah.
Oh, no money. You want? Okay, for you. No.
Are you sure?
Yeah. Okay, mango, okay?
Yeah, mango, mango. Are you sure no money?
Sure, sure, sure. No problem.
Are you sure?
Big heart, big heart.
Big heart?
Yeah.
Wow. Wow, thank you so much, brother.
Okay, my friend.
Are you sure, brother? What I want to do, brother, listen, this was a test.
No, no, not that. Sure, not talking.
Hey, hey, look, look. What I want to do,
50 baht for you.
50 baht? My brother, what I want to do, I want to give you all of this.
50 บาท
ไม่แปลกใจทำไมชาวต่างชาติถึงหลงรักเมืองไทย เพราะคนไทยมีนิสัยแบบนี้ สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี กราบทักทายสบายดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวนุพี่น้อง พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับพี่น้อง ก็จะมีเรื่องราวมาโอ้ลมกัน หลังจากที่ว่าเนาะครับ บ่าวนุได้ลงคลิปไปเกี่ยวกับประเด็นเนาะครับ ก็คือเรื่องราวที่ว่ามีพ่อค้าแม่ค้าคนลาวแหละพี่น้อง ที่ว่าโกงเงินนักท่องเที่ยว บ่ว่าจะเป็นการโกงร้านอาหารการกินเนาะพี่น้อง อยู่ประเทศลาวก็คือแบบ โห มันคนละอย่างกันเลยพี่น้อง มันคนละสิ้นเชิงกันเนาะ ในการที่ว่าเห็นชาวต่างชาติพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวประเทศไทยเนาะ เพิ่นมาลองทดสอบพี่น้อง จิตใจของคนไทยที่แบบว่า มันแบบ นี่แหละจึงเฮ็ด จึงบ่าวนุคิดว่าแบบนี้แหละ จึงเฮ็ดให้แบบชาวต่างชาติเนาะครับ จึงหลงรักเมืองไทย หลงรักคนไทยเนาะ เพราะว่าคนไทยมีนิสัยแบบนี้พี่น้อง เป็นมิตรต่อชาวต่างชาติเนาะ ก็คือการที่ว่าเห็นพี่น้อง คนไทยเฮ็ดดีนี่ บ่าวนุก็ชื่นชมนะพี่น้อง การที่ว่าเห็นคนในบนนี้โลกนี้เนาะครับ ก็คือสร้างความมีน้ำใจต่อชาวต่างชาติ หรือว่าต่อนักท่องเที่ยว มันก็ ตัวอย่างมาเป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้อง ก็คือเฮาเห็นนั่นแหละ การที่ว่าสร้างภาพพจน์ดีๆเนาะ ต่อประเทศเฮาก็จะเฮ็ดให้คนที่ว่าเบิ่งคลิปเนาะพี่น้อง ตัวอย่างว่ายูทูบเบอร์ดังๆ ที่ว่าเบิ่งคลิปแล้วเห็นคนไทยเป็นมิตรเนาะ เป็นเจ้าภาพที่ว่าการท่องเที่ยวที่ดีเนาะ มันก็จะเฮ็ดให้คนที่ว่าเบิ่งคลิปน่ะเนาะ การที่ว่าคนจะไปเที่ยวนะ บ่าวนุเชื่อว่าการที่หลายๆคนจะไปเที่ยว บ่าวนุคิดว่าเขาอาจจะซอกข้อมูลเนาะพี่น้อง ทางโลกออนไลน์ก็คือผ่านอันดับต้นๆเนาะ ก็ทางยูทูบนี่แหละ เพราะว่าการที่ว่าจะไปประเทศใดก็คือเฮาซอกข้อมูลง่ายๆก็คือสถานที่นี้ที่นั่น ซอกในยูทูบนี่ง่ายที่สุดเนาะ ก็คือนี่แหละพี่น้อง ถ้าคนต่างชาติมาถ่ายเนาะ ก็คือเห็นประเทศ ถ่ายคนไทยพี่น้อง มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะครับเนาะ ก็แบบนี้แหละ หลายๆคนก็แบบยิ่งเฮ็ดให้เขาเจ้าหลงรักเมืองไทยเนาะ ก็คือคลิปนี้พี่น้อง จะพาไปเบิ่งเนาะ ความมีน้ำใจของคนไทยที่แบบว่า เห็นแล้วก็อิ่มอกอิ่มใจนำเนาะพี่น้อง แบบว่าคนไทยมีน้ำใจต่อชาวต่างชาติ แล้วก็เฮ็ดให้คนต่างชาติแบบหลงรัก แล้วก็มอบสิ่งดีๆให้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ ว้าว อยากให้เห็นแบบนี้เนาะครับ ในมุมมองบ้านเฮา แต่ว่ามาเบิ่งนั่นแหละ ที่ว่ามียูทูบเบอร์ทางประเทศไทยพี่น้อง เข้ามาแล้ว โอ้โห แบบค่อนข้างว่าอาหารการกินก็ขายโกงราคานั่นนี่เนาะ มันก็เฮ็ดให้ภาพพจน์บ้านเฮามันย่ำแย่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละจึงเฮ็ดให้แบบบ่าวนุว่า การที่ว่าเฮาบริการที่ดีเนาะครับ หรือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดี เป็นมิตรที่ดี มันจะเฮ็ดให้การท่องเที่ยวเฮาแบบครึกครื้น โดยที่เฮาบ่ต้องจ้างเนาะครับ การที่ว่ายูทูบเบอร์มาเที่ยวหั้นนะพี่น้อง มันเป็นอิหยังที่ค่อนข้างว่าดีหลายเนาะ เพราะว่าคนติดตามเพิ่นนั่นมันส่ำเท่าใดพี่น้อง เป็นล้าน 2-3 ล้านนั่นนะ การที่ว่าเฮาบริการที่ดีมันก็ค่อนข้างว่า โอ้โห แบบกอบโกยเอาเงินอย่างเดียวนี่แหละ คือแบบนี้แหละประเทศไทยเนาะครับ ชาวต่างชาติแห่หลั่งไหลแบบไม่ขาดสาย ย้อนว่าคนไทยมีนิสัยจั่งซี้แหละพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง มาเบิ่งมุมมองเนาะ มาเบิ่งคลิปของเพิ่นเนาะ ก็คือขอขอบคุณคลิปทางช่องมุมมองเพื่อนบ้านพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งคลิปนำกันว่าคนไทยจะน่าฮักส่ำใดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งแล้วก็ไปติดตามชมคลิปนำกันก่อนพี่น้อง ไปกันเลย
How much is this?
Would you like? Okay, you look. Can I Okay, would you like?
Brother, I haven't had any food all day. Could I just have like an apple or a pear?
Apple.
I've got no money.
No apple. No money.
Yeah.
Oh, no, no money. You want? Okay, for you. No.
Are you sure?
Yeah. Okay, mango, okay?
Yeah, mango, mango. Are you sure no money?
Sure, sure, sure. No problem.
Are you sure?
Big heart, big heart.
Big heart?
Yeah.
Wow. Wow, thank you so much, brother.
Okay, my friend.
Are you sure, brother?
No problem.
What I want to do, brother, listen, this was a test.
No, no, not that. Sure, not talking.
Hey, hey, look, look. What I want to do,
50 baht for you.
50 baht? My brother, what I want to do, I want to give you all of this.
50 baht.
2,000. 2,000. 2,000, my brother.
For me.
That's for you, my brother. For being so kind.
Thank you very much.
Thank you so much, brother. You deserve that.
โอเค ขอบคุณครับ
You're so blessed, man. You're amazing.
What's your name?
Luke.
Luke.
What's your name?
อานันต์ครับ อานันต์
Good to meet you, brother.
Thank you.
I hope you have an amazing day and thank you for taking the time. God bless you, brother. Take care.
พี่น้องเนาะ ถือว่าได้เบิ่งได้ชมคลิปนำกันแล้ว โอ้โห แบบเป็นภาพที่ค่อนข้างว่าประทับใจหลายๆ พี่น้อง เห็นแบบนี้เนาะ ก็คือพ่อค้าแม่ค้าพี่น้อง แบบว่ามีน้ำใจเนาะ ต่อนักท่องเที่ยวที่ว่าเห็นนี่แหละพี่น้อง บ่มีเงินเนาะ ก็สามารถแบบ ก็คือชาวต่างชาติเพิ่นแบบลองใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็เห็นแบบมุมมองที่น่ารักเนาะ น่ารักของพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยที่ว่าเป็นมิตรเนาะพี่น้อง หรือว่าความซื่อสัตย์ แล้วก็ความมีน้ำใจเผื่ออันนั้น เผื่อแผ่พี่น้อง กับชาวต่างชาติเนาะ ก็แบบนี้แหละ จึงแบบ โอ้โห ไปเห็นแบบนี้ก็ นี่แหละ จึงเฮ็ดให้บ่าวนุคิดว่า โอ้โห แบบนี้แหละ จึงเฮ็ดให้ชาวต่างชาติเนาะพี่น้อง จึงแบบหลงรักประเทศไทยเนาะ ย้อนว่ามีคนไทยที่ว่าเป็นมิตรกับเพิ่น แล้วก็มุมมองเนาะ ต่างที่แบบเฮาเห็นนำกันแหละพี่น้อง ที่ว่ามีอ้ายคนนี้เนาะ ลาวอันนั้น บ่มีเงินก็สามารถแบบฟรีๆ นะ คือแบบ no money อันนั้นก็แบบให้กินได้เนาะ ก็คือบ่เป็นหยัง บ่มีปัญหานั่น แบบมันเป็นเรื่องที่แบบชาวต่างชาติแบบบ่มีวันลืมพี่น้อง กับบรรยากาศแบบนี้ก็คือนี่แหละ จึงอยากให้อันนั้นหลายๆ คนเนาะพี่น้อง หรือว่าคนลาวหลายๆ คนนี่มองเห็นในมุมมองจั่งซี้นะ แบบบ้านเฮามันแตกต่างจากบ้านเพิ่นซะเหลือเกินเนาะ ในการที่ว่า เป็นหยังบ้านเฮาคือบ่เห็นมุมแบบนี้หั้นนะพี่น้อง ต่างจากประเทศไทยซะเหลือเกินเนาะ ในการที่ว่าเห็นคนต่างประเทศหรือว่าชาวต่างชาติมาเที่ยว บ่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าอิหยัง อันนี้บ่แม่นว่าเว้าดูถูกเหยียดหยามบ้านตัวเองดอกพี่น้อง แต่ว่าก็มีอยู่เนาะ แม่ค้าชาวขายที่ว่าดีๆ บ่าวนุเชื่อว่าดีๆ ก็ยังหลาย แต่ว่ามันก็ส่วนมากก็จะเห็นในมุมมองที่ว่าโดนเอาเปรียบนั่นนี่เนาะพี่น้อง คนไทยโดนเอาเปรียบ กับประเด็นเรื่องสุดท้ายนะพี่น้อง หรือว่าเรื่องล่าสุดนี่ก็คือนี่แหละ ค่าอาหารที่มันแพงไปเนาะ มันก็ บ่าวนุเชื่อว่ามันลงในโลกออนไลน์อะนะ ซึ่งว่าหลายๆ คนเนาะที่ว่าเบิ่งคลิปของพี่นิวอะนะพี่น้อง ซึ่งว่าช่องยูทูบลาวหั้นคนติดตามเกือบล้านคนพี่น้อง คนเบิ่งคลิปลาวทั่วโลกเลยนะ เพราะว่าลาวเป็นนักท่องเที่ยวแบบไปทุกแดนเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นเมียนมา เวียดนาม อินเดีย หลายประเทศเลยพี่น้อง ไปเกือบๆ ทุกในประเทศอาเซียนนี่ลาวไปเกือบเบิดอะนะ การที่ว่านี่แหละ คนไทยหรือว่าคนต่างประเทศที่ว่ามาเที่ยวลาวเนาะ แบบเห็นแบบนี้นะพี่น้อง เห็นอยากมาเที่ยวลาว เพราะว่าการที่ว่าคนเฮาจะไปเที่ยวประเทศใดหนึ่งก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนแม่นบ่พี่น้อง ก็คือข้อมูลหลักๆ เนาะ การที่ว่าจะไปเที่ยววังเวียงนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ การที่ว่าต้องได้เบิ่งยูทูบเบอร์ของบ้านตัวเองเนาะครับ หรือว่าประเทศอื่น เฮาก็เห็นแบบ เห็นนักท่องเที่ยวโดนเอาเปรียบแบบนี้พี่น้อง หรือว่าคนแม่ค้าชาวขายเอาเปรียบลูกค้า ก็แบบผลกระทบมันก็ย่ำแย่เด้อพี่น้อง ทั้งที่ว่าการท่องเที่ยวบ่ทันได้เปิดนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ดับสูญ บ้านเฮาก็คือดับสูญแล้ว ถ้าได้เปิดการท่องเที่ยวแบบจบเหี่ยวแล้วเนาะ ก็คือแตกต่างซะเหลือเกินจากประเทศไทย แต่พี่น้องมาเบิ่งเนาะ มุมมองของประเทศไทย ซึ่งว่ามันเกิดแบบเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนาะ แต่ว่ามุมมองที่ว่าน่าฮักแบบนี้ ชาวต่างชาติแบบอิ่มอกอิ่มใจพี่น้อง กับการที่ว่าบริการหรือว่าความมีน้ำใจของคนในชาตินั้นเนาะ ซึ่งว่ามาเที่ยวแล้วยิ่งหลงรักมากขึ้นเนาะ บ่าวนุเชื่อว่าคนที่เห็นคลิปนี้เนาะครับพี่น้อง เห็นคลิปของชาวต่างชาติที่ว่าถ่ายหรือว่าลองใจแม่พ่อค้าคนนี้ บ่าวนุเชื่อว่าคนอยากมาเที่ยวเพิ่มขึ้นแน่นอน จาก 10% บวกอีกเป็น 100 แล้วพี่น้อง ถ้าว่าเห็นบรรยากาศหรือว่าความมีน้ำใจของคนในชาติเนาะ ก็คือคนในชาติประเทศไทยนะพี่น้อง ที่ว่ามีน้ำใจต่อชาวต่างชาติ อันนี้บอกเลยว่า โอ้โห แบบ คิดเบิ่งเนาะพี่น้อง คนมันสิหลั่งไหลมาส่ำใด มาแล้วมันก็แบบมีแต่เรื่องค่อนข้างว่าเป็นตาฮัก หรือว่าเป็นมิตรที่ดีต่อคน หรือว่าเป็นต่อนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง มันก็เป็นเรื่องที่แบบดีหลายหั้นแหละ การที่ว่าเห็นแบบนี้ บ่าวนุเชื่อว่าคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติจะหลงฮักคนไทยแบบ 100% 1000% แน่นอนพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างว่าดีหลายสำหรับเห็นแบบนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะ ก็พามาเบิ่งมุมมองที่แบบมันคนละอย่างกันเลยพี่น้อง การที่ว่าประเทศไทยคือแบบเป็นหยังคือแบบน้ำใจเขาเจ้าคือแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ ทั้งที่ว่าชาวต่างชาติหรือว่าจั่งใด แต่ว่าก็คือเห็นมุมมองที่แบบว่าคนไทยแบบน้ำใจอันล้นเหลือเนาะ ที่มอบให้ชาวต่างชาติ แต่ว่ามาเบิ่งบ้านเฮาพี่น้อง คนมาเที่ยวแล้วมีแต่เคสอันนั้นแบบมันก็ค่อนข้างว่ายากเนาะ การที่ว่าการท่องเที่ยวจะเติบโตขึ้นมาหน้า มันก็ค่อนข้างว่าต้องได้ปรับปรุงหลายๆ ด้านเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นจิตใจของคนเนาะ ก็ต้องแบบแม่ค้าชาวขายบางคนที่ว่าเห็นแก่ตัวเกินไปเนาะ สำหรับประเทศลาวก็หลายๆ คนเห็นแก่ตัวหั้น มันก็บ่ไหวดอกพี่น้อง แต่ว่าอยากให้อันนั้นการท่องเที่ยวฟื้นฟูต้องพัฒนาที่จิตใจของคนก่อน โอเคครับพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย